อะไรนี่คุณ
มานี่เลย บอกคุณมาคุณก็มา
โอ้ยอะไรครับ โอ้ อ้าว
เอาไป ไป
นี่ คุณเอากุญแจรถกับกระเป๋าสตางค์ผมมาทำไมอ่ะ
คุณออกไปเลยนะไปซื้อสร้อยคอแบบเมียบ้านนู้นมาให้ฉันซื้อมาทั้งชุดเลยนะทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือ
ที่คุณจะบ้าไปแล้วหรือไงฮะ จะออกไปซื้อสร้อยเลียนแบบคนอื่นเขาอย่างนี้เนี่ยนะ แล้วยิ่งสร้อยเส้นเล็กๆแบบนี้คุณก็ไม่ใส่หรอก คุณชอบใส่ที่มันใหญ่ๆที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นกันชัดๆ
คุณไม่ต้องมาเถียงมากเลยได้ไหม ฉันบอกให้คุณซื้อคุณก็ซื้อมาฉันจะชอบหรือไม่ชอบคุณก็ต้องซื้อมา
ไม่ยังไงผมก็ไม่ซื้อ คุณเองก็เป็นคนบอกว่ามันแพงผมเองก็ไม่มีเงินด้วย
ฉันโอนเงินไปละ แล้วส่งรูปไปแล้วด้วยคุณไปซื้อมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
นี่คุณ
ฉันบอกให้คุณไปคุณก็ไปไงคุณรู้จักบ้างไหมซื้อของขวัญให้เมียคุณทำเป็นบ้างไหม
ทำเป็น แต่คุณจะซื้ออะไรอ่ะหัดดูเหตุผลซะบ้างดิหรือไม่ก็ดูความเหมาะสมซะบ้าง ทำไมต้องซื้อของเลียนแบบคนอื่นเขาด้วยอ่ะ
นี่ทำไมคุณต้องมาขัดฉันด้วยฮะทำไมคุณต้องมาขัดฉันด้วยคุณซื้อของให้ฉันคุณก็รีบไปเถอะคุณไม่ต้องมาถามอย่ามันเรื่องมากได้ไหมไปซื้อให้ฉันอย่ามาทำตัวน่ารำคาญไปมากกว่านี้เลยรู้ไหม
ไปกันใหญ่แล้ว อยู่ๆจะให้ไปซื้อของเลียนแบบชาวบ้านเขา Test test นี่เด็กๆ ถ้าเกิดว่าหั่นสับปะรดเสร็จแล้วก็เสียบไม้ได้เลยนะลูก
ได้ค่ะ
คุณรถ ทำเค้กอะไรให้พวกเราทานเหรอคะ ว่าไงคะคุณรถ ทำเค้กอะไรให้พวกเราทานเหรอคะ
สตรอเบอรี่ shortcake นะคะ เห็นฝุ่นบอกว่าน้ำขิงชอบ
สตรอเบอรี่ เหมาะกับคุณรถดีจัง <laughs> นุชไปก่อนดีกว่าค่ะพอดีพี่สารน่ะชอบบอกว่านุชเข้าครัวทีไรอ่ะจะทำข้าวของพังทุกทีเกะกะด้วยอะค่ะ
ก็คงงั้นนะคะ อ่า คนมันเยอะแล้วด้วยค่ะ
<laughs> พอดีว่าสร้อยของคุณรถอะค่ะสวยมากๆเลยอะ นุชก็เลยไปบอกพี่สารจนพี่สารต้องซื้อมาให้ คุณรถก็ไม่ว่ากันนะคะ
รถจะไปว่าอะไรล่ะคะ
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกัน ไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไป ยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป กลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเทียนตายก็ยังจะรักเธอ หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็